โซ่โซ่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นจีเนียส5บวกอะไรนะคะ
5บวก7ครับ
ได้อะไรลูก
19
น่ารักอ่ะ
อ้าว
จ้าจ้าจ้า
พี่มาริวัน
โอ้ยตรวจข้อสอบเหรอ
ค่ะเอ้าไหนบอกว่าลาครึ่งวันนะคะ
อ๋อนี่ไงครึ่งวันไปมาเรียบร้อยแล้ว
ไปไหนมาคะเนี่ย
ไปส่งลูกดูผลสอบเข้าม.4 อะค่ะฮะ
อ๋อ เป็นไงคะสอบติดไหม
<laughs> ติด
เก่งเนาะสอบที่ไหนก็ติดแต่ลูกพี่เรียนเก่ง
คือมันไม่ได้เก่งมันแบบมันเก่งพิเศษอะมันสอบคือมันได้เป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนนแล้วแบบเอ้ยบอกว่าเฮ้ยลูกทำไมแบบแกล้งทำผิดบ้างก็ได้นะเดี๋ยวคนอื่นเขาอิจฉาเอามันได้ที่หนึ่งอีกแล้ว <laughs> ไอ้เดี๋ยวนะสายเลือดของน้องนี่
โซ่
อ๋อน้องโซ่เป็นไงบ้างอยู่โรงเรียน
ค่ะ เดี๋ยวพูดถึงพูดแล้วขนลุกเลยผอ.เพิ่งเรียกไปชมอะค่ะว่าเด็กอะไรแบบเก่งมากอะค่ะคือเรียนเก่งจนลูกครูด้วยกันทั้งโรงเรียนอิจฉานะคะคือเรียกได้ว่าถ้าเปรียบเทียบคำ genius อัจฉริยะ perfect
อุ้ยตายแล้วพี่ต้องรีบไปสอนแล้วล่ะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวขอตรวจข้อสอบแป๊บนึงนะคะ
จ้าเนาะ ขอตัวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อิจฉาทั้งโรงเรียนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเรียนเก่งมาก กินแม่กินแม่เลยเนี่ยไอ้กินนั่นแหละชัง ผิด ผิด โอ้โหมันเรียนยังไงของมันนี่ฮะผิดทุกข้อเลยเนี่ย ไอโซ่เอ้ย อายละอายเขาละ โซ่ มาหาป้าตอนนี้เลย เร็วๆ
สวัสดีครับป้าเรียกผมมามีอะไรครับ
ทำข้อสอบยังไง2 เต็ม 30คิดอะไรอยู่
มันยากอะป้า
มันยากแต่ทำไมเพื่อนทำได้ดูข้อนี้เดี๋ยวป้าให้ดูเลย5 บวก 7เป็นเท่าไหร่
18
เอา5ไว้ในใจ นับต่อ
6 7 8 9 10 11อ๋อ
5 บวก 7เท่ากับ
18
ลงไปกินข้าว แล้วก็นับไว้ในใจแล้วก็นับต่อไปอีก7ได้คำตอบแล้วขึ้นมาบอกป้าโอเคไหม
ครับป้า
ไปไหนก็ไป
6 7 9
น้องเพ็ญศรีฮะ
เอ้ยว่าไงคะพี่มริวัน
ผอ.ก็บอกว่าอยากให้เราเนี่ยหาตัวแทนนักเรียนไปประกวดคณิตศาสตร์โอลิมปิกอะค่ะ ลูกพี่ไปไม่ได้อยู่คนโรงเรียนไง เราส่งน้องโซ่ดีไหมฮะ
โอ้เขาไม่น่าว่างค่ะเอาคนอื่นนะคะ
ไม่ได้เพราะว่าโซ่เป็นเด็กจีเนียสไง
แต่ถ้าเขาได้แชมป์มามันจะกลายเป็นว่าเด็กเส้นไหมคะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าลูกพี่อยู่คนละโรงเรียนอยู่แล้วพี่ไม่ส่งลูกพี่ก็คือส่งโซ่แหละง่ายๆดีไหมฮะ
เก่งแบบ
ป้า
นั่นแหละส่ง
ผมรู้แล้ว5บวก7 19
โซ่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นจีเนียส5บวกอะไรนะคะ
5บวก7ครับ
ได้อะไรลูก
19
น่ารักอ่ะ
เออป้า
วอลเล็ตกัม
นี่เทอมนี้ผมติด05ตัวฮะแก้ผมด้วยนะ
ติด05ตัวด้วย
ครับ
แล้ว5บวก7เท่ากับ19
ครับ
<laughs> สมกับเป็นป้าหลานกันเลยจริงๆป้าก็ขี้โม้ หลานก็ปัญญาอ่อนนะคะ โอ้ยตายแล้วตกใจแทนลูกเลยอะ <laughs>
ป้า ครูมะลิวัลย์เขาเป็นไรอ่ะ
ครูมะลิวัลย์เขาเป็นครูแต่มึงเป็นบ้า
บ้ายังไงอะป้า
เนี่ยรู้ไหมเรื่องนี้ต้องดังทั้งโรงเรียนแน่เลย หลานครูเพ็ญศรี โง่เหมือนบู
บู้คืออะไรวัว
เบ้า
กระต่าย
หมา
ม้า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า